สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้ากับ Exchange ของ OKX นะครับด้วยรูปแบบ P2P สำหรับมือใหม่นะครับว่าทำอย่างไรสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange ของ OKX นะครับซึ่งเป็น Exchange ที่มี Volume เยอะเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับเป็นรองก็แค่แต่เพียง Binance เท่านั้น และในปัจจุบันนะครับมีนักเทรดไม่น้อยเลยนะครับที่หันมาใช้ Exchange ของ OKX นะครับเพราะว่ามีฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายเหมาะกับนักเทรดมืออาชีพนะครับแล้วก็เรื่องของ Indicator เนี่ยมีมากกว่า Exchange อื่นๆด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้สมัคร Exchange ของ OKX นะครับก็สามารถสมัครใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอเพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับในการได้รับส่วนลดในเรื่องของการเทรดนะครับอยู่ที่ 20% ตลอดชีพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเทรด spot หรือว่า future นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการฝากเงินนะครับในรูปแบบของ P2P เนี่ยถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลือกมันได้เลยครับอย่างหน้าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าหลักของ Exchange OKX นั่นเองนะครับในเรื่องของการฝากแบบ P2P เนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับให้ถึงระดับ 3 ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถทำการฝากแบบ P2P ได้ วิธีสังเกตก็คือตรงนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับด้านบนนี่ของผมก็คือเป็นตัว T ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับที่มันเขียนว่าการยืนยันนะครับถ้าเกิดเป็นเลเวล3อย่างเงี้ยเราถึงจะสามารถทำการฝากเงินแบบ P2P ได้นะครับผม ส่วนสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบโหมดสว่างนะครับของแอปพลิเคชันนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนธีมให้เป็นโหมดมืดได้นะครับโดยการมากดตรงนี้นะครับการตั้งค่านะครับกดคลิกเข้ามาแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนว่าโหมดในแอปนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับ2อย่างในการลองคลิกเข้ามาดูนะครับจะมีคำว่าสว่างกับมืดนะครับปกติแล้วผมก็จะใช้เป็นโหมดมืดนะครับก็กดเลือกเป็นโหมดมืดตรงนี้ได้เลย นะครับผมก็กดกลับมานะครับ และตรงนี้นะครับในแอปพลิเคชันของ OKX เนี่ยมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มันมีฟังก์ชันในโหมดของภาษาไทยด้วยนะครับเราสามารถกดเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับโดยการมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้กดคลิกเข้ามานะครับก็จะมีภาษาให้เลือกมากมายเลย อย่างถ้าเกิดเป็น Binance นะครับตอนนี้เนี่ยทางของฟังก์ชันภาษาไทยนะครับไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของ OKX เนี่ยก็ยังคงมีโหมดภาษาไทยอยู่นะครับเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย นะครับเมื่อเราเลือกเสร็จปั๊บนะครับเราก็กดกลับมานะครับ กดกลับมาอีกโอเค มาที่หน้าโฮมของเราต่อเลยครับ เวลาที่เราจะทำการฝากเงินหรือว่าซื้อเหรียญแบบ P2P นะครับก็จะมี2ที่ด้วยกันนะครับที่เราสามารถกดได้นะครับวิธีแรกก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับที่เขียนว่าซื้อคริปโตตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดคลิกเข้ามาได้เลยแล้วก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับเป็นแบบซื้อด่วนนะครับแล้วก็การเทรดแบบ P2P นะครับแล้วก็นี่เป็นคำสั่งของฉันนะครับถ้าเราจะซื้อเหรียญแบบ P2P นะครับก็ให้เพื่อนๆมาเลือกคำว่าการเทรดแบบ P2P ตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแรกเนาะนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือให้เรามากดตรงนี้ครับที่เขียนว่าเพิ่มเติมตรงนี้ กดคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีขึ้นให้เลยนะครับ การซื้อขายตรงนี้ที่เขียนว่าการเทรดแบบ P2P แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าการเทรดแบบ P2P คืออะไรนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆแบบนี้แล้วกัน การเทรดแบบ P2P นะครับก็คือการที่เราเนี่ยซื้อกับพ่อค้าคนกลางอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอันนี้เป็นเรานะครับ ด้านบนนี่เป็นเรา ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เป็นคนแบบรับแลกเหรียญนะครับ ก็คือเป็นคนที่เทรดเหมือนกับเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมีจุดประสงค์ในการที่อยากจะขายเหรียญนะครับ ส่วนเรานะครับมีจุดประสงค์ในการที่ต้องการซื้อเหรียญ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าไอ้นายหัวเหลืองตรงนี้นะครับ ต้องการซื้อ USDT นะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับ เราก็สามารถเข้าไปในร้านค้านะครับ ไปเลือกร้านได้ว่าร้านไหนนะครับที่ทำการขายเหรียญ USDT เราก็สามารถไปติดต่อเขาได้เลยนะครับ คนที่รับแลกหรือว่าคนที่ขายเหรียญให้เราเนี่ยเขาก็จะโอนเหรียญมาให้เรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยโอนเงินให้เขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในการซื้อขายแบบ P2P นั่นเองนะครับ โอเค พอมาถึงหน้าแอปพลิเคชันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราก็จะต้องทำการเลือกร้านก่อนนะครับ และเราสามารถเลือก rate ได้ด้วยว่าเราจะซื้อด้วย rate ไหนนะครับ ในการซื้อเนี่ย rate ตรงนี้นะครับ เห็นไหมอย่างถ้าเกิดเป็นร้านแรกนะครับของคุณปังปังนะครับ rate ของเขาก็คือขายอยู่ที่ 1 USDT นะครับ อยู่ที่ 34.63 บาทนั่นเอง ในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดราคายิ่งต่ำเนี่ยก็คือยิ่งถูกนะครับ ยิ่งดี เราก็สามารถเลือกลงไปได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขในตรงนี้ด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นขายที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าร้านนี้นะครับ ร้านคุณปังปังเนี่ยมีอยู่จำนวน 11,811.70 USDT ซึ่งขนาดที่เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 100 บาทนะครับ ไปจนถึง 49,000 บาทเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อต่ำๆนะครับ อย่างเช่น 100 บาทเนี่ยก็สามารถซื้อร้านนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าบางร้านเนี่ยในการสตาร์ทการซื้อเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างร้านตรงนี้นะครับก็สตาร์ทที่ 100 ถูกต้องไหมนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีเห็นไหมอย่างร้านนี้นะครับ ร้านคุณตีนะครับ ขนาดคำสั่งนะครับจะเริ่มอยู่ที่ 3,000 บาทเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือกร้านค้าได้แล้วนะครับ เราก็ทำการกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะซื้อร้านของคุณปังๆนะครับจำนวน 100 บาทแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ก็กดซื้อตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามา โอเค ทีนี้นะครับพอเรากดเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ มันจะมีเวลากำหนดตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณ 45 วินาทีหรือว่า 50 วินาที ให้เรานะครับรีบทำการทำธุรกรรมตรงนี้เนี่ยให้เสร็จก่อนที่เวลาตรงนี้นะครับจะหมดไปนั่นเอง สมมติผมจะซื้ออยู่ที่ 100 บาทนะครับ ผมก็ใส่จำนวนไปเลย 100 บาทนะครับ 100 บาทเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเราจะได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกเลย คุณจะได้รับจำนวนทั้งหมด 2.88 USDT นะครับ ถ้าเราตกลงปั๊บเราก็กดซื้อ USDT ตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้เสร็จปั๊บนะครับเราก็สามารถทักเข้าไปหาทางร้านของคุณปังปังก่อนได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับที่เป็นฟังก์ชันแชทก็กดคลิกเข้าไปเลย นะครับเห็นไหมเขาก็จะมีบอกมาแบบนี้เลยนะครับมีเงื่อนไขของเขานะครับเขาทักมาว่าพร้อมค่ะนะครับเราก็ทักกลับไปนะครับว่าพร้อมครับ เพื่อเป็นการบอกทางของร้านค้าด้วยนะครับว่าเราก็พร้อมที่จะโอนเงินให้เขา นะครับและเราก็จะได้รับ USDT กลับมานะครับพอเรากดตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับเรากดตรงนี้ต่อได้เลยครับก็คือคำว่าชำระเงินเลยนะครับกดคลิกเข้าไป นะครับเขาก็จะมีชื่อบัญชีมาให้เรานะครับตรงนี้แล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับรวมไปถึงชื่อธนาคารนะครับแล้วก็สามารถโอนไปที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับ ก็ไปที่หน้าโอนเงินได้เลยครับ หลังจากที่เราโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการส่งสลิปตรงนี้นะครับให้กับทางร้านค้าได้เลยกลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับคำว่าชำระเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ใช่นะครับฉันยืนยันกดไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับใช่ฉันยืนยันโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการโอนเงินไปเรียบร้อยนะครับเรากดชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ ทางร้านค้านะครับก็จะอนุมัติแล้วก็ส่งเหรียญมาให้เราถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าทางร้านค้าเนี่ยได้ทำการส่งเหรียญมาให้เราแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับพอใช้นะครับ โอเคนะครับมันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าผู้ขายได้ชำระเงิน และปล่อยคริปโตให้แล้วนะครับโอเค เห็นไหมนะครับทางร้านค้าก็ขอบคุณครับ แล้วก็ต่อไปขอบคุณครับ โอเค นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการซื้อเหรียญนะครับในรูปแบบของ P2P เนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย นะครับเราก็กดกลับมามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้ได้เลยครับคำว่าดูสินทรัพย์นะครับผม ตรงนี้อันนี้ก็เป็นยอดเงินของผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่ผมได้ทำการซื้อเข้ามานะครับมันก็จะมีขึ้นมาในบัญชีทุนของเราด้วยนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับคำว่าธุรกรรมล่าสุดนะครับก็มีการโอนเงินเข้ามานะครับอยู่ที่ 2.88 USDT นะครับก็คือยอดธุรกรรมเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ทำการซื้อไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวิธีการสั่งซื้อแบบ P2P นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี Exchange ของ OKX นะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมการเทรดเนี่ยอยู่ที่ 20% ตลอดชีพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ Spot หรือว่า Future นั่นเองนะครับ หรือเพื่อนๆจะสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ